เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER อีกเช่นเคย แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls นะครับ วันนี้เรามีตู้ดีๆมาฝากนะครับ เป็นกาชาซับแวร์ เป็นกาชาของ ซุยฟงและ ชิโฮอินโยโรอิจินะฮะ เป็นกาชาไม่ใช่เนื้อเรื่องนะฮะจะเป็นกาชานิยาย ซับแวร์ summon นะฮะ ถ้าพูดถึง2ตัวนี้นะ2ตัวนี้ ซุยฟงจะอยู่ tier A นะฮะ และ โยรุอิจิอยู่ tier S และแน่นอนครับโยรุอิจิ ตัวนี้ร้ายมาก ตัวใหม่ๆบอกได้เลยว่าดีดีทุกตัวเสมอ แล้วยิ่งเป็นตัวที่แปลกๆที่ไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องนะฮะจะดีกว่าตัวในเนื้อเรื่องแน่นอน ดีแน่นอนครับ เป็นกาชาคุณภาพที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับกาชานี้สำหรับใครที่มีเพชรน้อยเพชรมากอยากจะเปิด ผมขอแนะนำให้เปิดเลยฮะเปิดดีกว่ากาชาอื่นเอาไว้ที่หลัง กาชานี้ดีสุดละ ก็มี ซุยฟงนะฮะโยโรอิจิ ไอตัวรายการทีวีนะป๋อง ก็พอได้นะ ตัวอื่นไม่ค่อยได้ละผมว่าโทคินาดะใช้ได้อยู่ โทคินาดะไม่ได้มีอะไรมากแต่โทคินาดะตีดีตีแรงแล้วก็ตีไว เป็นตัวที่เล่นได้ง่าย ปล่อย auto ดีแล้วก็ตัวอื่นเข้าถึงเราได้ยากนะ ส่วนวันนี้ผมก็มีลูกแก้ววิญญาณอยู่ 5,000 เม็ดนะครับเรามาเปิดกันให้กระจายกระฉูดลูดมากกันเลยดีกว่า step แรกมาเลยนะฮะบริการหลุยเซนวอร์ แต่ว่าตัวเก่า ไม่เป็นไรครับเราไปปั๊มเพชรได้ นอกจากปั๊มเพชรก็ยังลงหอคอยได้อยู่นะ โอเค เคียวโรคุชุนซุย เคียวโรคุภาคนี้เป็นตัวที่โดนฟินซี่สแตนลิเตอร์ยิงตาบอดข้างหนึ่งนะฮะ และเป็นตอนที่กำลังจะไปสวนกับไอ้แก๊งฟินซี่สแตนลิเตอร์นะฮะ แต่พอมาในเล่นแล้วมาเล่นในเกมนี้แล้วมันไม่ค่อยเก่งนะตัวนี้ ตีก็ไม่ดี โอเคโอ้โหทำไมมาติดต่อกันเลยเนี่ยโอ้ตัวนี้ก็ตัวอย่างเก่าเลยฮะ แต่ไม่เป็นไรปั๊มเพชรได้ หรือเราจะเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะ quest บันทึกสงครามก็จำเป็นที่ต้องใช้อิคาคุอยู่ ปั๊บปั๊บมา step ละตัว ไม่เป็นไรฮะถ้ามาทุก step ผมว่ามันก็โอเคนะ สเต็ปที่3เรามาดูกัน สเต็ปที่3ไม่มีนะครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เราได้มา1-2แล้ว เรามาดูสเต็ปที่4เลยดีกว่า วันนี้เรารวยครับเพชร 5,000 อื้อซ่าฮะ จัดไปลูกพ่อ ผีเสื้อ2ตัว 4ลุงมาอีกแล้วนั่นไง
焦がれるものを追うための力。
ทั้งหมดที่ฉันขอคือพลังที่จะไล่ตามสิ่งที่ฉันตั้งใจไว้ซุยฟงแน่นอน
求めたのはそれだけだ。
เกี่ยวกับไล่ตามคือมันจะไล่ตามโยโรอิจิเสมอ ได้ตัวหน้าตู้มาก็โอเคนะครับ ผมถือว่าแจ็คพอต โอเค ตัวเดียวก็ยังดีนะฮะ ตัวหน้าตู้ ไม่ใช่แค่ยังดีนะ ผมว่าดีมากเลยแหละ เพราะมันออกมา3สเต็ปแล้ว สเต็ปที่5นะฮะ สเต็ปนี้ไงก็ต้องได้ต้องโดน แต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะได้ตัวอะไร มาขัดขืนราชานี่บรกันแน่นอน บรกันวิเซนวอล ตัวพิเศษในภาคของโทคินาดะ ต่อไปมาที่สเต็ปที่6นะฮะ สีทองไม่ได้อะไรไม่เป็นไรครับ กดข้ามไป ตังเราเยอะ เพชรเราเยอะ เปิดแบบคนรวยแล้วฮะวันนี้ จริงๆเพชรมันไม่ได้เก็บยากนะฮะ แต่ว่าการที่เราฝ่า จะเก็บได้เยอะๆเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง เพราะว่าตู้แต่ละตู้มันน่าเปิดเหลือเกิน ถึงเวลาตู้นั้นมาก็อยากเปิด ตู้นี้มาก็อยากเปิดสรุป เก็บไม่เคยถึง 2,000 แล้วครับ เปิดตลอด ถ้าเราอดใจไว้นะ 5,000 6,000 เราตั้งใจเลยจะเก็บเท่าไหร่เก็บไปเลยฮะ ยังไงก็ถึง โอเค สีทองครับ ไม่มีกดข้ามไปครับ
貴様では私に敵。
ไม่เป็นไรนะ เราได้ อันนี้มาละ หัวหน้าหน่วยที่2 ซุยฟง ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ กดข้ามไปต่อ เหลืออยู่ 3,000 เพชรนะ นี่ สเต็ปที่10เลย จัดไป
私、死神になったら絶対アイゼン隊長の5 番隊に入隊する。
ถ้าได้เป็นยมทูตข้าต้องเข้าหน่วยที่5ฮินาโมริตัวเก่าแล้วนะฮะตัวนี้ เอาแค่เพชรพอ หรือใครที่ไม่มีฮินาโมริก็ ปั๊มดาวแดงไปเลยครับเอาไปทำเฟสบันทึกสงคราม แต่ถ้าเราคิดเอ้านี่ไง พี่ชายของฮานาทาโร่ แต่ถ้าเราไม่อยากทำฮินาโมริดาวแดงเราก็รอตู้ฮินาโมริฮะแต่ว่าไอ้ตู้ฮินาโมริเนี่ยมัน ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ อาจจะเป็นเดือน2เดือน3เดือนก็เป็นไปได้แต่มันจะสลับมาเรื่อยๆนะฮะบางทีมันจะมาเป็นตู้หลักบางทีมันก็จะมาเป็นแบบ ตัวย่อยในตู้นั้นๆ ไม่มีนะฮะไม่มีกดข้ามไปก่อน ไม่มีไม่เป็นไรครับเพชรเราเยอะฮะ 2,400ลุงมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
死にたいと言っても
แม้เจ้าจะอยากตายข้าก็จะยื้อชีวิตเจ้าต่อไป
無理やりでも生かし続けるのが僕の信念だ。
อ๋อตอนนี้ครับคำพูดของหมอ หมอนิสัยไม่ดีเลยนะแบบนี้ ไม่มีนะฮะ โยโรอิจินะฮะโยโรอิจิ สเต็ปที่13เพชรเริ่มพองมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ13ไม่มีครับกดข้ามไป ยาวไปยาวไป เรามาดูกันที่สเต็ปที่14ลุงมาโอเค ค่อยคุยกันได้หน่อย
わしを誰だと思うておるのじゃ。
เจ้าคิดว่าข้าเป็นใครถึงข้าจะเปลี่ยนไปแต่ความสามารถของข้ายังเหมือนเดิม
姿は変わっても腕は落ちていせんぞ。
นี่ชิโฮอินยูโรอิจิ ตัวสีทอง หนึ่งในสี่ตระกูลขุนนางนะฮะตระกูล ชิโฮอิน เคียวราคุซุนซุย ขุนนางคุจิกิ เยคุยะขุนนาง ชิโฮอิน ก็ตระกูลขุนนางแล้วก็อะไรอีกกันนะ
無益な
ชิบะ
戦いをするつもりはない。そのために得た力だ。
โอเค ตัวนี้ก็พอได้นะครับฮาริเบลมีโล่ด้วย ฮาริเบลเปลือย
王に背く不届き。
มาอีกตัวแล้วขัดขืนราชาประกันแน่นอน มาต่อที่สเต็ปที่ 16 ครับ กับเพชรพันกว่าๆยังไม่หมดครับ ยังเปิดได้อีกประมาณ 20 กว่าสเต็ปนั่นแหละฮะ สีรุ้งมาฮะ
歌え。
ตานี้
ガミューサ。
จงขับขาน โอ้ เอเรียล เนล เนลเจ้ามาฮะ ตัวเก่าฮะ ไม่เป็นไร ก็เอาไปทำอย่างอื่นได้ หอคอยทดสอบฮะ ตัวเก่า ตัวไหนก็ได้ <laughs> ตัวด่านแรกๆเนี่ย ใช้ไปเลย
過去に疑問があるのかい？
อ้าว สงสัยอะไรในอดีตอย่างนั้นเหรอ บอสงสัยแล้ว
焦がれるものを追うための力。
โอเค ซุยฟงมาอีกแล้วครับ เอาไปกินกัน
求めたのはそれだけだ。
สวย จัดสวยๆมาสัก5ตัวนี่แจ๋วเลย เอ็กเซกต้าถูกต้องนี่โคตรเกลียดเลยเอ้ามาอีกตัวฮะ
焦がれるものを追うための力。
3ตัว สเต็ปที่18กับเพชร 1,350
神の名にか。
ไม่มีครับ ไม่มีตอนนี้ไม่เป็นไรกดข้ามไป สเต็ปที่19สีลุงมาอีกแล้วครับ
ソウルソサエティを存続させるのが僕たちの仕事だからね。
รักษาโซไซตี้ให้คงอยู่ต่อไปคือหน้าที่ของข้า โอเค เคียวราคุซุนซุย ความสามารถแค่เนื้อเรื่องนะฮะ <laughs> พอเอาเข้าจริงไม่ค่อยจะเก่งเลย ในภาคพันปีครับ แกก็เก่งอยู่นะ แต่ว่าแกโดนโกง <laughs> ความสามารถของพื้นที่ทุกตัวมันโกงเกินไปอ่ะ มาครับ สเต็ปต่อไป ตัวเดียว ผีเสื้อตัวเดียวก็ยังจะรู้อีกนะ ผีเสื้อนี่มันเกี่ยวอะไรผมก็ไม่รู้นะเนี่ย
焦がれるものを追うための力。
โอเค ซุยฟงมาฮะ
無益な戦いをするつもりはない。
ข้าไม่คิดจะสู้โดยเปล่าประโยชน์หรอกนะข้าได้พลังมาเพื่อการนี้
そのために得た力だ。
โอเค ฮาริเบล หลังจากบารากัน ตาย ก็จะเหลือฮาริเบลฮะที่เป็นคนดูแลโฮเอโกมุนโด ทำไมฮาริเบลถึงไม่ตายนะ ฮิสึกายะไม่ได้ฆ่าฮาริเบลหรอ
君は一人なんかじゃない。
ใช่ ฮาริเบลโดนไอเซนฟันแต่ไม่ตายนะ แต่บารากันตายเพราะว่าโดนพลังของตัวเองเล่นงานนะ
さあ。
โอเค ไม่มีครับ กดข้ามไป สเต็ปสุดท้ายครับ 250 พอดีเป๊ะ สุดท้ายแล้วขอหน่อยเถิด ต้องได้ต้องโดนครับ นั่นไงสีลุงมาปิดฉาก
無益な
โอเคฮาริเบลครับ
戦いをするつもりはない。
โอเค จะมีอีกไหม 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 ตัวเดียว โอ้โห โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้ เปิดกันแบบอื้อซ่าเลย 5,000 เพชรนะฮะ สเต็ปแรกๆถือว่าได้ออกได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวออก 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 ก็ถือว่า ไม่เกลือนะ แล้วก็ไม่ได้โชคดีจนเกินไปนะ ความโชคดีถือว่ายัง ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค ยังไงก็ฝาก คลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ